อ๋อ86 ปกติ ชื่อจริงชื่ออะไร ชื่อจริงไหม ชื่อจริงคือ เขาบริการที่บริการ ที่ มีในหนังสือกับหนังสือรับรอง ส่งที่มาขอจะส่งพี่ไป ครับพี่ก็เป็นอย่างพี่ก็เป็นอย่างกันไอ้ผมก็มาไม่เดือนพี่ก็เป็นหลังเลยที่คน
ต่ายนะครับเจ้าของร้านSubscribe นะครับที่พระราม 7นะครับมาแจ้งความดำเนินคดีนะครับวง ILLSLICK นะครับโดยจะแจ้งความอิลแล้วก็แอดมินเพจ ILLSLICK นะครับในเรื่องของ มีทั้งหมด2โพสต์ที่เป็นการโพสต์หมิ่นประมาทนะครับแล้วก็ ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ในการนำเข้าข้อมูลเท็จนะครับหลายๆอย่างที่เขาเอาไปโพสต์เนี่ยมันไม่เป็นความจริงนะครับอย่างเช่นมาบอกว่าอุปกรณ์ทางร้านไม่ครบเนี่ยทำให้ทางร้านได้รับความเสียหายมากนะครับศิลปินที่จะมาเล่นนะครับหลังจากที่ได้ดูข่าวเนี่ยเขาก็คิดว่าเฮ้ยอุปกรณ์ที่นี่ไม่ดีหรือไม่ครบนะครับจริงๆแล้วครบทุกอย่างแล้วก็ตามสัญญาทุกชิ้นเลยนะครับเพียงแต่ว่าเกิดจากเหตุของความไม่พอใจของทางศิลปินเองนะครับที่ไม่มาแสดงที่ยกเลิกการแสดงไปนะครับแต่ก็มาอ้างว่า อุปกรณ์ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีการไปโพสต์ว่าทางผู้มีอำนาจในที่นี้ก็หมายถึงตัวคนที่มีอำนาจภายในร้านก็คือเจ้าของร้านเนี่ยแหละนะครับเขาเป็นผู้จาเหยียดหยามศิลปินหรือว่าเรียกไอซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีเลยนะครับใน ทั้งลูกน้องและคนในร้านหรือว่าตัวเจ้าของร้านเนี่ยไม่มีใครได้พูดกับศิลปินเลยแล้วก็ไม่มีการพูดคำที่ไม่สุภาพเลยแต่จะถาม ILLSLICK นะครับเมื่อวานที่ถามไปนะครับให้ตอบหน่อยว่าใครเป็นคนพูดเหยียดศิลปินนะครับแล้วก็เขาพูดว่าอะไรที่บอกว่าเป็นเหยียดเนี่ยนะครับตอบให้ได้นะครับไม่ใช่ว่าไปโพสต์แบบนั้นทำให้ร้านเขาเสียหายนะคนก็คิดว่าเจ้าของร้านหรือร้านนี้ไม่มีมารยาทนะครับเขาโพสต์เนี่ย เขาไม่ได้ระบุชื่อร้านนะเรามาดำเนินคดีได้ยังไงอันนี้ผมก็จะบอกเลยนะครับว่าในเพจของเขาอะนะครับเขาบอกแล้วแหละว่าตัวเขาเนี่ยนะครับ ว่าจะไปร้องนะครับวันที่1 ตุลาที่ร้าน Subscribe อันนี้โพสต์เนี่ยชัดเจนแล้วนะครับแล้วพอในไอ ที่มีปัญหานะครับ ในโพสต์ที่มีปัญหาของเขาเนี่ยนะครับเขาก็ระบุเนี่ย ร้านหนึ่งนะครับ ที่วันที่1 ตุลามันก็ตรงกันนะครับ คนที่เข้าไปดูในเพจเขาก็รู้ได้ว่าเป็นร้าน Subscribe นะครับ อันนี้เนี่ยนะครับ บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะไม่ได้ระบุชื่อทำไมเราถึงมาดำเนินคดีเพราะคนรู้ไงครับ เพราะคนรู้ว่าเป็นใคร เพราะว่ามีการสองโพสต์สองโพสต์เนี่ยติดกันนะครับทำให้คนที่ติดตาม เพจอยู่เนี่ยเขารู้ได้ว่าเป็นใครนะครับ วันนี้เราก็เลยมาดำเนินคดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรบคอมพิวเตอร์ หรือว่าเรื่องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา แล้วก็เดี๋ยวคงจะเรียกค่าเสียหายนะครับ ในคดีที่ได้มีการยกเลิกสัญญาไปซึ่งเรามองแล้วว่าเป็นการยกเลิกสัญญาที่มิชอบนะครับ
อย่างเรื่องค่าเสียหายเกี่ยวกับเรื่องสัญญาตรงนี้ฮะมันมีการตกลงกันแบบไหนแล้วจ่ายกันไปเท่าไหร่แล้วครับ
คือน้องเนี่ยนะครับ น้องเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็ตกลงกันทั้งหมด450,000นะครับ อันนี้ก็คือแค่ค่าตัวอย่างเดียว 450,000เนี่ย วันที่ตกลงเริ่มแรกเนี่ยนะครับ วันก่อนทำสัญญา ตอนนั้นน่ะ250,000ใช่ไหมฮะ
ใช่225,000ครับมัดจำ50%
225,000แล้วก็พอในวันที่
วันที่1ก่อนการทำการแสดงก็จ่ายอีกครึ่งหนึ่ง ก็คือจ่ายเต็มเรียบร้อย
แต่เต็มเรียบร้อย
ก่อนเที่ยง
ครับก็คือหมายความว่าเราเสียเงิน 450,000ไปแล้ว
ใช่ครับ 450,000ไปเรียบร้อย
ครับและอย่างเรื่องค่าเสียหายเกี่ยวกับการขายบัตรในวันนั้นด้วย
ขายบัตร ผมต้องคืนบัตรลูกค้าทุกคนในราคาเต็มจำนวนแล้วก็ค่าเปิดโต๊ะโต๊ะละพันมันมีสองราคา3,000กับ 1,000ที่ร้านมันมีประมาณ200กว่าตัวพี่
ครับ
ก็คือ ผมเปิดคนที่เปิดไปแล้วอ่ะผมคืนให้หมดเลย
ครับ
ใช่เครื่องดื่มผมก็ที่เปิดไปแล้วก็ให้เขาทานเลย ที่เสียหายจริงตรงนั้นนะพี่นะ
ครับ รวมแล้วค่าเสียหายทั้ง
หลักๆเลยพี่
รวมแล้ว
การจ่ายค่าตัวการค่าขายบัตรเปิดโต๊ะนี่เท่าไหร่ครับพี่
ก็ ค่าบัตรก็1,000 ใบพี่ลองคูณดูนะ800ราคาบัตร800มันเป็นราคากลางมาจากร้านอื่นๆด้วย
ครับ
ใช่1,000 ใบก็800,000แล้ว แล้วก็ค่าเปิดโต๊ะวันนั้นอีก200กว่าตัว
อืม อืม
ถ้าโต๊ะละพันก็2-3 แสนแล้วพี่แล้วมันมีราคา3,000อีก ใช่แล้วก็มีค่าตัวที่ไม่ได้คืนอีก
ล้านนะ
ใช่พี่อันนี้แค่หลักๆยังไม่รวมแบบ การเตรียมงาน อะไรที่แบบเสริมขึ้นมาเพื่อสำหรับงานวันนั้น
ครับแต่ก็ถือว่าเป็นหลักล้าน
แล้วหลังจากเมื่อวานนี้ที่เข้าไปหาทางทนาย